ครับสวัสดีครับท่านผอ.มานะใช่ไหมครับครับ พอดีผมหมอมนชัยนะครับอยู่ที่ วัดชูจิต ผมเพิ่งส่งคนไข้ไปเพื่อเอ็กซเรย์ครับครับพอดีจังหวะเดียวกันคือตอนนี้มีคนไข้จากนอกวัดนะฮะเข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลผม ขณะนี้ก็พอดีผมรบกวน นิดหนึ่งนะครับไม่ทราบจะมียาตัวนี้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นยาเฉพาะครับเพอร์เฟน
การประสานงานผ่านทางโทรศัพท์ซึ่งเป็นการสื่อสารทางไกลรูปแบบเดียวที่พอจะใช้ได้จากพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมออกไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงในการช่วยเหลือผู้ป่วย นายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์นายแพทย์เชี่ยวชาญผู้เป็นหัวหน้าชุดสั่งการบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ประสานขอกำลังมาร่วมสนับสนุนเพื่อดูแลรักษาพยาบาลผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลาง และทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ซึ่งบูรณาการร่วมกันกับทีมสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลชุมชนได้ลงพื้นที่มาประจำอยู่ที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยน้ำท่วมภายในวัดชูจิตธรรมารามอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเป็นโรงพยาบาลสนามย่อยๆในทันทีตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่หลังจากนั้นเพียงวันเดียวระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นและท่วมอาคารชั้นล่าง ทำให้ต้องยกเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ขึ้นไปตั้งรับการรักษาที่ชั้น 2 แทน
ที่ความคิดอยู่ในใจนะฮะกับสิ่งภาพที่เราเห็นจากทีวีหรือสื่อที่ออกไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะ เพราะยังผู้คนนี่ยังขาดการช่วยเหลือค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในภาคสังคมทุกอย่างเลยคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการรักษาพยาบาลอย่างเดียว พอมาถึงนี่ก็ยังไปอยู่ในช่วงที่วัดหรือบริเวณนี้เนี่ยก็มีแผนป้องกันอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่สามารถต้านทานธรรมชาติได้ ก็น้ำก็จะเข้ามาช่วงของ 00.20 ของวันที่ 16 ต่อวันที่ 17 ตุลาหลังเดิมระยะแรกทีมของผมเนี่ยก็จะอยู่ชั้นล่างนะครับ เมื่อน้ำเข้ามาเราก็ปฏิบัติการเตรียมแผนไว้แล้วในการขนย้ายก็ใช้เวลาขนย้าย10 นาทีขึ้นมาตอนนั้นมีคนไข้ด้วยแต่ว่าเราก็เฝ้าระวังติดตามโดยตลอดแต่ว่าเมื่อน้ำเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการดูแลรักษาไป ก็คือกลายเป็นโรงพยาบาลสนามเพราะขณะนี้ก็มีการให้บริการคนไข้ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในและก็ในส่วนของการออกหน่วยเคลื่อนที่ไปตามอาคารภายในวัดและนอกวัดซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสาธารณสุขอำเภอในพื้นที่ด้วยนะครับ
ทีมงานของแพทย์ที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้จะมีการสับเปลี่ยนกำลังจากจังหวัดอุบลราชธานีมาทุกๆ 5 วัน โดยแต่ละชุดจะประกอบด้วยแพทย์ พยาบาล เภสัชกร ช่างอุปกรณ์ และทีมสนับสนุนการคมนาคมทางเรือจากตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระยอดเมืองขวางจากจังหวัดเดียวกัน จึงทำให้การทำงานและประสานงานเป็นไปด้วยความสะดวกราบรื่น แต่ละวันจะมีผู้ประสบภัยมาขอรับการรักษาโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแผลเท้าเปื่อย โรคผิวหนัง ระบบทางเดินอาหาร นั่นไม่รวมถึงผู้ป่วยที่ต้องอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดเช่นผู้ป่วยตั้งครรภ์ใกล้คลอด อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ความดันโลหิตสูง และผู้ป่วยที่มีภาวะซึมเศร้า ซึ่งบางรายก็จะถูกวินิจฉัยให้นอนพักภายในห้องตรวจรักษาเพื่อรอดูอาการ ในขณะที่ผู้ป่วยฉุกเฉินก็จะวินิจฉัยและให้การรักษาเบื้องต้นแล้วนำส่งต่อโรงพยาบาลประจำอำเภอใกล้เคียงเช่นอำเภอหนองแคหรือโรงพยาบาลสระบุรีเป็นต้น
มีอาคารอยู่อาคารหนึ่งเมื่อวานออกหน่วยเคลื่อนที่ไปด้านหลัง ก็เป็นครอบครัวมีทั้งมีส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่กับเด็กนะครับ ก็เป็นวันเกิดของเด็กคนนั้นพอดี แล้วก็คุยไปคุยมาก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ถามว่าต้องการอะไรก็บอกเขาไม่เคยได้รับ การแสดงวันเกิดอะไรเลยพวกเราก็ทำสันทนาการให้เขาร้องเพลงให้ของเล่นและจัดกิจกรรม แล้วเขาก็บรรยายด้วยความรู้สึกหลายๆเรื่องว่าเขารู้สึกว่าในชีวิตนี้เขาไม่เคยได้รับการดูแลอย่างนี้ก็เป็นภาพที่ประทับใจกับ พวกเราแต่จริงๆนี่แค่เป็นตัวอย่างเล็กๆ
นอกจากการตั้งรับผู้ป่วยที่นั่งเรือเข้ามาตรวจรักษาบนชั้น2ของอาคารแล้วทีมแพทย์ยังได้แบ่งชุดนั่งเรือออกไปเยี่ยมผู้ประสบภัยตามอาคารพักพิงต่างๆในหนึ่งคือการไปเยี่ยมประเมินอาการผู้ป่วยเดิมที่เคยมารักษาอีกในหนึ่งก็คือการไปค้นหาผู้ป่วยรายใหม่ที่อาจกำลังจะเริ่มป่วยซึ่งที่พบมากขึ้นเรื่อยๆคืออาการภาวะซึมเศร้าและโรคเครียดนอกจากนี้ยังเป็นปัญหาเรื่องน้ำใช้ที่ผู้ประสบภัยจำเป็นจะต้องใช้น้ำจากบริเวณที่ท่วมขังมาใช้อาบใช้ซักล้างซึ่งนั่นก่อให้เกิดปัญหาเรื่องโรคผิวหนังตามมา การทำงานของทีมแพทย์แต่ละชุดที่เวียนมาประจำที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้ได้รับคำชมจากผู้ประสบภัยค่อนข้างมากกับสิ่งที่พวกเขาได้รับการปฏิบัติแบบใกล้ชิดและเป็นกันเองในยามวิกฤตของชีวิตจนกลายเป็นที่มาของข้อความให้กำลังใจทีมปฏิบัติงาน ในขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าแม้จะมาไกลมีความคิดถึงบ้านบ้างแต่เมื่อได้มาเห็นคนที่มีความทุกข์ยากกว่าที่นี่ก็อยากจะอยู่ช่วยเหลือให้ถึงที่สุด
ภูมิใจค่ะที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์แล้วก็ทีมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีมีโอกาสมาช่วยคนที่เดือดร้อนนะคะเขาลำบากกว่าเราเยอะค่ะเรา มาเห็นแล้วเราก็สลดใจแล้วก็สงสารประชาชนนะคะ บอกความในใจเลยค่ะว่ายังไม่อยากกลับนะคะเนื่องจากเห็นที่นี่เดือดร้อนเยอะแล้วก็ถ้ากลับเราก็อยากกลับมาอีกค่ะอยากกลับมาดูแลประชาชนยังไงก็คนไทยด้วยกันค่ะ
ค่ะตอนแรกนะคะถ้าพูดถึงความรู้สึกก็ไม่อยากมาแต่พอมาแล้วไม่อยากกลับค่ะยินดีที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ที่นี่ค่ะ
บ้านตัวเองก็เคยน้ำท่วมเหมือนกันก็เข้าใจความรู้สึกตรงนั้นนะครับก็อยากมาช่วยแล้วก็อยากช่วยเต็มที่ครับขอบคุณครับ
โดดเดี่ยวเดียวได้ทั้งไกลทั้งลำบาก อยู่ก็ยากไม่คุ้นเคย ต้องจากกันมาใจหายทุกวันเลย คงอีกนานถึงเจอกัน มันคงจะดีถ้ามีคำตอบให้พอรู้ว่ายังแค่ เมื่อกำลังใจชักเริ่มขาดแคลน ส่งมาให้ด่วนสำคัญที่สุด ให้ช่วยที ส่งความรักด่วนยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ทางนี้ต้องการด่วน
ภาณุ+มัชฌมา โทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน
จะส่งมาเป็นข้อความ